กับหลายคนก็ใช้งาน power bank กันเป็นปกติในการชาร์จมือถือนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ Anker Solo นะครับ ตัวนี้มี สายชาร์จในตัวแต่4แต่เป็นที่แขวนได้นะครับ มีช่องเก็บ ตัวสายนะครับ นะครับ สามารถ หิ้วหรือว่าแขวนได้นะครับ หลายคนใช้งานอาจจะใช้งานมือเดียว อาจจะเจอปัญหา ในการถือนะครับ อย่างเช่นถือราคานี้นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่บางคนอาจจะไม่สะดวกนะครับ นะครับหิ้วแขวนราคานี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในการ ใช้งานนะครับ นะครับ เราไม่จำเป็นต้องจับตัว power bank ก็ได้นะครับ ห้อยแขวนไว้ในราคานี้ก็ ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ